ข้อ 102 พระผู้มีพระภาคครั้นทรงแสดงสมบัติในเทพดาและมนุษย์อันต่ำกว่าราชสมบัติ อันจะพึงได้ด้วยบุญญานุภาพ ด้วยคาถานี้ดังพรรณนามาฉะนี้แล้ว บัดนี้เมื่อจะทรงแสดงราชสมบัติทั้งสองนั้น จึงตรัสคาถาที่สอง พึงทราบวินิจฉัยในคาถาที่สองนั้น ความเป็นพระราชาในประเทศหนึ่งๆแห่งแผ่นดิน ไม่ถึงแม้ทวีปหนึ่งทั้งสิ้น ชื่อว่าความเป็นพระราชาในประเทศ ความเป็นใหญ่ชื่อว่าความมีอิสระ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเฉพาะทวีปด้วยบทนี้ สุขของพระเจ้าจักรพรรดิชื่อว่าจักรวรรติสุข บทว่าปิยังได้แก่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ทรงแสดงความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้เป็นอิสระในปฐพีมีสมุทรสาครทั้งสี่เป็นที่สุดด้วยบทนี้ ความเป็นพระราชาในเทพดาทั้งหลายชื่อว่าเทวรัชชะ ทรงแสดงความเป็นพระราชาในเทพดาแม้ของมนุษย์ทั้งหลายมีพระเจ้ามันทาตุเป็นต้นด้วยบทนี้ คำว่าอปิทิพเพสุได้แก่ความเป็นเทพดาผู้พระราชาแม้ในหมู่ทิพย์ ด้วยบทนี้ทรงแสดงความเป็นเทพดาผู้พระราชาแม้แห่งเทพทั้งหลายผู้เกิดขึ้นในหมู่ที่เรียกว่าทิพย์เพราะมีในโลกทิพย์ ผลเป็นต้นว่าความเป็นพระราชาในประเทศที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยเจาะจง ชื่อว่าผลทั้งปวง